<coughs> หมาดคอ นี่เขาเรียกว่าหมาดคอนะครับ ไม่ทันแล้วครับ ผมกลืนแล้ว <laughs> ขอโทษขออภัยไป ณ ที่นู้นครับ กราบงามๆ นะครับเนาะ วันนี้วันพระหรือเปล่านี่เนาะ ใช่หรือไม่ใช่ หรือเป็นวันหยุดชดเชยวันพระ โอ้ยเนาะ <laughs> โอเคนะครับเนาะ วันนี้น่าจะเป็นวันพระ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้น โอ้ บ่แม่นที่นี้ <laughs> โอเคนะครับ นี่ครับเนาะ เขาเรียกว่าแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาหมอคางดำ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ปลาหมอ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำ เขาเรียกว่าปลาเข็งแหยดนะครับเนี่ย แหยดไม่แหยดธรรมดาครับ แหยดเยี่ยวด้วย โอ้ยนะ ประเภทปลาเข็งผมมักครับนะ แต่สำหรับเขาจับปลาเข็งกันนะ สำหรับปลาเข็งมันจะแยกตัวนี้มาดิ เอ้ย กำลังน่าหยอก น่าหยอกเลยครับนะ โอเค วันนี้มีเมนูมานำเสนอคือแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาเข็งแหยดนะครับเนาะ แหยดไม่ใช่แหยดธรรมดา แหยดเยี่ยว โอ้ยนะ สมปีเลยครับ <laughs> ใครมีประสบการณ์เม้นใต้คลิป